สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup หรือคาราบาวคัพในรอบ 32 ทีมประจำเช้าวันพฤหัสที่ 23 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไบรตันก็เปิดบ้านเอาชนะทางสวอนซีซิตี้ไป 2-0 จากลูกยิงของแอรอนคอนเนลลี่ครับยิง 2 ประตูไปเลยครับ พาไบรตันเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปได้ ในขณะที่อาร์เซนอลครับก็ถล่มวิมเบิลดันไป 3-0 จากลูกยิงของอเล็กซองลากาเซตเอมิลสมิธโล แล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะฮะ เชลซีครับเสมอกับทางแอสตันวิลล่าไป 1-1 ฮะจาก การทำประตูของติโมแวนเนอร์แล้วก็ทางวิลล่าได้มาจากทางคาเมลอนอาร์เชอร์ครับทำให้ต้องโดนจุดโทษหาผู้ชนะ แล้วก็เป็นเชลซีที่เข้ารอบไปด้วยสกอร์ 4-3 นะครับผมตอนโดนจุดโทษ แมนยูไนเต็ดครับแพ้ให้กับเวสต์แฮมไป 0-1 ครับทีมเยือนได้ประตูชัยจากมานูเอล ลานซีนี มิลวอลก็แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป 0-2 ครับ ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอเดโมล่าลุกแมนแล้วก็เคเลชีอิเฮนาโชนะฮะ ส่วนวูฟวันนี้ก็เสมอกับสเปอร์ไป 2-2 สเปอร์เนี่ยนำไปก่อน 2-0 ด้วยนะจากเอนดอมเบเล่กับเคนครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็ตีเสมอได้จากเดนดองเกอร์แล้วก็ดานิเอลโพเดนส์ครับทำให้ต้องโดนจุดโทษ แล้วก็เป็นสเปอร์ที่ชนะด้วยสกอร์ 3-2 ครับเข้ารอบต่อไปจนได้ และนี่คือผลประกบคู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ จะเตะในช่วงวันที่ 25 ตุลาคมครับ ก็จะมีเชลซีครับ จะเล่นในบ้านเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน อาร์เซนอลจะพบกับลีดยูไนเต็ด สโต๊กซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับทางแมนซิตี้ เลสเตอร์เจอไบรตัน เบอร์ลี่จะพบกับสเปอร์ ควีนส์ปาร์คพบกับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็เพรสตันจะเปิดบ้านเจอกับหงส์แดงลิเวอร์พูล